ต้อนรับกลับเข้าสู่ตอนที่ 3 ของ iBit Insight นะครับ เมื่อ 2 ตอนที่แล้วเราก็ได้รู้นะครับว่าทำไมเหตุใดราคาทองคำถึงได้ลดลง แล้วก็มองแนวโน้มต่อไปอีกนะครับว่าต่อจากนี้ไปราคาทองคำจะเป็นไง ตอนที่3นะครับตอนสำคัญนะครับที่เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะในพอร์ตการลงทุนของเราควรจะมีทองคำไว้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับไปถามพี่โก้กันต่อครับ
ครับ
พี่โก้ครับพอร์ตลงทุนยังไงดีครับ
คืออย่างที่เราพูดกันไป2ตอนคือในช่วงสักเอาว่าปี2ปีนี้มันคงไม่ได้เป็นสินทรัพย์ที่จะเพิ่มมูลค่า
ครับ
อะไรมากมายแล้วล่ะเพราะว่ามันก็เริ่มหมดเสน่ห์ไปพอสมควรนะฮะแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ทางบูมเบิร์กเขาก็ไปถามบรรดานักวิเคราะห์กูรูทองคำทั้งหลายก็ปรากฏว่าประมาณสัก
อืม ครับ
กี่คนละ20 กว่าคนนะว่าง่าย
ครับ
ก็แปลกดีนะมีคนมองว่าไปไม่ได้คือจะแย่เนี่ย15คน
อืม
14คนบอกว่าเฮ้ยยังไปต่อได้ และมี5คน ทรงๆก็เขาก็เลยฟันธงว่าไม่ไปไหน
อ่า
เพราะอะไร
พายเรืออยู่ในอ่าง
เพราะว่า14มันบอกเฮ้ยน่าจะไปต่อไอ้15บอกเฮ้ยลงว่ะ
ครับ อ่า
ส่วนอีก5มันบอกทรงๆเอ้า เฉลี่ยไปเฉลี่ยมามันก็ทรงๆสิวะอย่างเงี้ยนะแต่ถามว่าใครจะเป็นโหนแม่น
ครับ
ฝั่งไหนเนี่ยไม่มีใครรู้50-50เลยตอนนี้เพราะว่าอะไรคือถ้าเรามองอย่างที่เราพูดกัน2ตอนเนี่ยมันดูเหมือนกับว่า
ครับผม
1-2 ปีเนี่ยมันคงไม่ไปไหนหรอกมันคงไซด์เวย์อยู่แถว 1,300 ถึง 1,500 กรอบอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะอาจจะบางช่วงอาจจะวูบไป
ครับผม
1,200 เด้งกลับมา
โอ้
1,300 อาจจะมี
ครับ
จาก 1,500 อาจจะวิ่งขึ้นไป 1,600 แต่ว่าก็จะอยู่แถวๆ 1,300 1,500 ก็ไม่น่าจะไปไกลกว่านี้ได้สักเท่าไหร่
อยู่ในช่วงนี้อืม ครับ
เพราะนั้นกรอบมันอยู่แถวนี้แต่ว่าถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่ามันมีเนื่องจากที่ผมพูดถึงตอนที่แล้วว่ามันรอบริโภคข่าวร้ายอยู่
อื
เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีขาขึ้นแรงๆได้เหมือนกันถ้ามันมีข่าวร้ายแรงๆซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าอาจจะมี
ม อืมอืมครับ อ๋อครับ
ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ
ครับ
มองในมุมเศรษฐกิจเนี่ยโดยความเชื่อผมเนี่ยผมว่า QE ไปไม่รอด
อืม
คือณขณะนี้เนี่ยเม็ดเงินมันท่วมแล้วมันก็ไปที่ตลาดหุ้นมันก็คุณก็เห็นดัชนีหุ้นทั่วโลกมันขึ้นไปเรื่อยแหละ
ครับ วิ่งกันกระจายครับ
แต่มันไปได้ถึงจุดหนึ่งมันก็จะต้องถึงคาลวิบัติ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นไปด้วยตัวของมันเอง
ครับ
ผมว่าอย่างกรณีตลาดหุ้นไทยเนี่ย fundamental ดี แต่ว่าเนื่องจากมันมีหุ้นปั่นซะเยอะ
ครับ
ในช่วงหลังๆมันก็เกินมูลค่าตัวมันเองไปพอสมควรแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับฐานแต่ว่าช่วงนี้แน่นอนแหละเม็ดเงินมันท่วมมันก็วิ่งเข้ามาเพื่อเก็งกำไรแล้วมันก็อยู่ในจังหวะขาขึ้นมันก็ไปของมันไป
ครับ
ฝั่งอเมริกาคุณก็จะเห็นว่าไป test S&P 500ทำลายสถิติดาวโจนส์ทำลายสถิติฝั่งญี่ปุ่นพอมีเม็ดเงินอัดฉีดเข้ามาของไอ้แบงก์ชาติญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นิเคอีก็วิ่งอุตลุดไปหมดแต่ว่ามันไปได้ไม่ไกลหรอกมันไม่ใช่เสมือนจริงอ่ะ
อืม ครับ
ถึงจุดหนึ่งมันก็จะมีการปรับตัวลงมาเพราะนั้น เวลามันปรับตัวลงมามันก็จะเกิดสภาพเมื่อ ฝั่งนั้นมันลง
ครับ
ไอ้ทองมันก็จะขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะหันกลับมาที่ทองขณะเดียวกันถามว่ามันจะปรับลง
อืม
QE มันจะถึงกาลวิบัติเนี่ยก็ต่อเมื่อมันมีทริค บางอย่างเช่นมันมีฟองสบู่
ครับ
จัดๆเงินมันเริ่มเฟ้อ
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆในตลาด เก็งกำไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์อะไรแล้วแต่ซึ่งมันก็เริ่มคนก็กลัวๆเรื่องพวกนี้อยู่
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอไปดูปัจจัยการเมืองระหว่างประเทศก็มีหลายๆอย่างที่มันมีความสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรที่มันอาจจะมีคิมน้อยอาจจะทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
ก็ยังเสียวๆอยู่นะฮะหรือว่าในการเมืองระหว่างประเทศในหลายๆประเทศแถวตะวันออกกลางก็ยังยุ่งๆอยู่พอสมควรปัญหาหนี้ในฝั่งยุโรปมันก็รอปะทุอยู่
อืม อ่าครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ข่าวร้ายไม่ใช่มันจะไม่มี
อืมอืม
เศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะฟื้นก็ดูไม่ฟื้นมากสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
อเมริกาเองตอนนี้ก็ปวดหัวปั๊มเงินออกมาขนาดนี้แล้วแต่ปรากฏว่าเฮ้ยเศรษฐกิจก็ไม่ฟื้นอย่างที่คิด
อืม
มันก็รอจุด crash บางอย่างอยู่เหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดมัน
อืม
crash มันก็จะมี story
อ่าครับ
ที่ไปเข้าทางทองคำแล้ว
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ทองคำมัน ผงกขึ้นมาได้เหมือนกัน
อืมพี่โก้กำลังจะบอกว่าทองคำเนี่ยคือรอบริโภคข่าวร้าย
อันแน่นอนแน่นอนแต่นี้เมื่อมันโดยสภาพการมันเป็นอย่างนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ
อื ม
sideway อยู่แถว 1,300 1,500 ไปเนี่ยแต่เมื่อไหร่เกิดมีวินาศอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทองคำมันก็จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่คนวิ่งกลับเข้ามาหาอีกแล้ว
ครับ อ่าฮะ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่ามันจะ ร่วงไปเรื่อยๆ
อืม
คือคนอาจจะบอกเฮ้ยมันขาลงแล้วมัน แต่ผมไม่คิดว่ามันจะลงไปมากมายผมคิดว่ามันก็เนี่ยแหละมันก็
อืม
sideway แถวนี้แล้วก็รอจังหวะที่จะกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่คนอยากจะเข้ามาถือครองอีกเพราะนั้นมองในแง่ของ portfolio การลงทุนของคนที่พอมีสตุ้งสตางค์มีเงินออมนะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องการจะ saving แล้วก็วางแผนเพื่อเกษียณหรืออะไรเนี่ย
ครับ
พอร์ตการลงทุนที่มีทองคำยังควรจะมีอยู่ไป
อ๋อยังควรจะมีอืม
นะก็ควรจะมีสัก 10% ของพอร์ตทั้งหมดนะส่วนหุ้นเนี่ยมันก็ระยะยาวมันก็ยังคงไปได้แหละไอ้ถึงมันจะ
นะครับ อืม
crash ระหว่างทางที่ผมว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรมาบ้างเนี่ย
ครับ อืมอืม
แต่ภาพใหญ่มันก็ถ้าเอากราฟพลอต10 ปี 20 ปีมันก็ยังเป็นเทรนด์ที่คือหุ้นเนี่ยมันไปตามอัตราการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นตราบใดที่เศรษฐกิจมันยังไปได้มันก็โอเคหุ้นไทยก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเค
ครับ อืม
มองในมุมที่ถ้าไม่นับพวกหุ้นปั่นนะ
ครับ
คุณมาดูพวกหุ้น fundamental จริงๆก็ยังดีนะเพราะว่าการลดภาษีนิติบุคคลลงมาจาก30ตอนนี้เหลือ20แล้วเนี่ยจาก23เหลือ20เนี่ยมันทันทีทันใดเลยกำไรมันเพิ่มแน่ๆหมายถึงบริษัทจดทะเบียนของไทยแล้วก็
ครับ อืม ครับ
ถ้าเศรษฐกิจมันยังพอเติบโตไปได้นะไม่มีอุบัติเหตุการเมืองในประเทศอะไรมันก็ยังพอไปไหว
ครับ
เพราะฉะนั้นก็หุ้นไทยมันก็ยังพอมีความน่าสนใจของมันนะ
อืม
ส่วนทองคำก็อย่างที่ว่าก็มันก็ควรยังมีอยู่ในพอร์ตการลงทุน แต่ว่า ไม่แนะนำว่าจะหวังไปเก็งกำไรอะไรกับมันมากมาย เพราะว่ามันคงไม่ทำให้คุณร่ำรวยจากการเก็งกำไรทองคำสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันจะ
อืม ครับ
sideway แบบนี้
อืม
แล้วก็คุณไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่มันจะมีข่าวร้ายโป้งเข้ามา
ครับ
นึกออกป่ะมันเป็นอะไรที่แบบอยู่ๆไซปรัสมันออกมาพูดแล้วก็ร่วงพรวดลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า
นะมันก็ประหลาดนะแล้วก็ เราจะไปรู้เรื่องไหร่ไปคิมน้อยจะแผลงฤทธิ์เมื่อไหร่
อืม
ใช่ไหมแล้วคุณบอกเฮ้ยซื้อตอนนี้ไงเดี๋ยวเกิดมันแผลงฤทธิ์เมื่อไหร่ทองมันจะได้วิ่ง
อืม
มันถ้าเกิดมันไม่ทำอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> มันก็เอาเราก็ฟาวดิ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สะสมไปดีกว่า
อ๋อสัก
มันเหมาะที่จะเป็นอะไรที่สะสมมากกว่าที่จะไปเก็งกำไร
อืม
เพราะนั้นก็ไม่แนะนำอ่ะไม่แนะนำว่าจะไปแล้วผมส่วนตัวผมเนี่ยเรื่องอนุพันธ์เรื่องพวก เล่นสัญญาอนุพันธ์กับทองคำนี่ก็เป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงมาก
อืมอืม
เพราะว่ามันดูเหมือนว่า มูลค่ามันใหญ่
ครับ
ใส่แต่ใส่เงินน้อยเพราะว่าเล่นอนุพันธ์ใช่ไหมแต่ว่าเวลามันต้องเติมทีเนี่ยคุณจะรู้สึกตัวเลยเนี่ยอย่างกรณีสงกรานต์เนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
คนที่ต้องไปเติม margin call มาแล้วต้องไปเติมเงินเนี่ยโอ้โหสาหัสสากรรจ์นะ
อ่า ครับ
คือสัญญาเนี่ยขาดทุนเป็นแสนอ่ะ
ใช่ครับ สัญญาเป็นแสนครับ
อ่าฮะ
ดูพี่โก้มองประเมินสถานการณ์ราคาทองคำต่อจากนี้จะเป็นไงบ้างครับ
ก็ที่ว่าคง sideway
ไซด์เวย์ต่อไปเรื่อยๆในช่วงปีสองปีนี้
แล้วก็รอข่าวร้าย
อืมอืมอืม
ก็จังหวะที่มีข่าวร้ายก็ขึ้นไปได้หน่อยอะไรแบบนี้
สัญญาณอะไรหรือว่าปัจจัยไหนที่พี่โก้มองว่าต้องจับตาดูที่มันมีผลกับทองคำมากๆนะครับ
คือผมว่าถ้าให้ผมประเมินเนี่ยก็ต้องมันต้องดูคู่ขนานกับตลาดหุ้น
อืม
คืออัตราแลกเปลี่ยนมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวกำหนดมากแล้วอย่างที่ว่าดอลลาร์มันเริ่มไม่ได้ไปทิศทางอย่างที่มันเคยเป็นที่แบบเมื่อดอลลาร์อ่อนแล้วทองคำจะขึ้นอะไรมันไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวสวนมันยังมีอยู่คือหุ้นกับทองคำเนี่ยมันยังมีสวนกันอยู่
ครับ ครับ ครับ
ก็คือมันเป็นธรรมชาติว่าในเมื่อคนไปเก็งกำไรในหุ้นราคาทองคำมันก็คนก็ไม่มาเก็งกำไรทองคำเพราะเม็ดเงินมันไหลไปที่หนึ่งก็อีกที่หนึ่งก็จะหมดความน่าสนใจ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ในช่วงนี้ commodity มันลงหมด
ครับ
ในขณะที่หุ้นมันขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ commodity มันเริ่มทำท่าจะ pick up ทองมันกลับมาเนี่ยนี่ไอ้ตัว commodity หลักๆตอนนี้เขาบอกให้ไปดูจีนเป็นหลักแต่นี้เศรษฐกิจจีนก็ชะลอตัวช่วงหลัง
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นสาเหตุให้ commodity ส่วนใหญ่มันลง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่า ให้ดูอะไร ถ้าให้ดีก็คือเนี่ยก็ดูทิศทางตลาดหุ้นโลกว่าเฮ้ยมันไปยังไงถ้าเกิดมันทำท่าจะ
อ๋อ
crash แน่แล้วเนี่ยทองคำมันก็เป็นตัวที่ ลดความเสี่ยงของเราเพราะฉะนั้นพอร์ตการลงทุนถึงต้องมีทองคำไว้เพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าเกิดหุ้นมันปรับตัวลงมาทองคำมันยังเป็นตัวช่วยเราใช่ไหม
ครับ
ขณะเดียวกันเศรษฐกิจจีนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันชะลอตัว อย่างที่มีการประมาณกันไปว่าไม่ถึง8ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ทองคำมันก็คงไม่กลับมาง่ายๆ
อืม
เพราะว่า ใครจะบริโภคทองคำ
อืม
เพราะจีนก็เป็นผู้บริโภครายใหญ่ใช่ไหม
ครับ
หมายถึงคนทั่วไปที่จะซื้อทอง
ครับ
เพราะนั้นตอนนี้มันก็เลยดูเหมือนว่ามันไม่มีเสน่ห์ทองคำช่วงนี้
อืม
แต่ถามว่า
ควรจะมีติดตัวไว้นิดหน่อย
ควรจะมีไว้ควรจะมีไว้
อืม
คือก็คำแนะนำก็คือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยถ้างั้น ใส่ไปเลยไหมมี100ใส่100ไหมก็ไม่แนะนำ
ครับ
สมมติว่าในพอร์ตการลงทุนที่บอกว่าควรมีสัก 10%
อืม
นะไอ้ 10% นี้สมมุติว่าเป็นมูลค่า1ล้านบาท
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าซื้อเลย1ล้านก็คือ
อืม
เราไม่รู้นี่ว่าสถานการณ์ที่ sideway มันจะเป็นยังไงคุณก็ทยอยซื้อไป
ครับ อืม
สะสมไปเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะ
ครับและนี่ก็คือคำแนะนำทั้งหมดจากเราสองคนนะครับคุณผู้ชมสามารถฝากประเด็นคำถามไว้ได้นะครับที่ ibizchannel.com นะครับหรือว่า Facebook นะครับ search คำว่ารัชพลนะครับเราก็จะร่วมกันหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมในอีกแง่มุมหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เอะใจมองถึงประเด็นนี้นะครับ และนี่ก็คือครับ
สุดท้ายเลยเนี่ยผมมีคำแนะนำ3อย่างฝากไว้นะซึ่งอันนี้ก็โอเคเอามาจากทางสมบัตินาราวุฒิชัยเนี่ยนะเลขาธิการสมาคมนักวิเคราะห์หลักทรัพย์เนี่ยเขาก็ให้ข้อความเห็นคล้ายๆที่ผมว่าแต่ว่ามันมีข้อเตือนใจบางอย่างคือเขาบอกสำหรับทองคำเนี่ยนะมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลในแง่การกลยุทธ์ช้อนซื้อเนี่ยช้อนมันจะหักเอาง่ายๆเพราะว่าเขาบอกว่า
ครับ
ราคามันลงแรงเนี่ยแล้วมันมีแนวโน้มพอลงแรงแล้วไซด์เวย์ไปเนี่ย ไอ้การที่คุณไปช้อนซื้อเนี่ยมันไม่ช่วยอะไร
อืม
นะเพราะนั้นมันก็อาจจะกลายเป็น ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับคุณ
ช้อนหักไป ครับ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกไปดูวัฏจักรขาขึ้นของทองคำเนี่ยตัวเลขที่มันบ่งชี้อันหนึ่งที่น่าสนใจคือว่า ช่วง10ปี2513ถึง2523เนี่ย10ปีเนี่ยไอ้ทองคำเนี่ยมันวิ่งจาก35แล้วขึ้นไปพีคที่835พอถึง835ปุ๊บเนี่ยมันพรวดลงมาเหมือนตอนเนี้ย
โอ้ ครับ
2ปีครึ่ง
โอ้
ก็ช่วงนั้นคือนิ่งอยู่ประมาณ2ปีครึ่งแถวๆ300เหรียญสหรัฐแล้วก็ค่อยกระดัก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 มาค่อย
พี่โก้กำลังจะบอกว่าหมายถึงสถานการณ์เดียวกัน
ๆคล้ายๆกันนะฮะก็คือประมาณ2ปีครึ่งแล้วก็อย่างที่ว่าไอ้ราคาทองคำเนี่ยมันวิเคราะห์ในเชิง
อืม
PE มันจะไปหาที่ไหนอ่ะมันไม่รู้เลย
ครับ
earning ก็ไม่มีมันดูอะไรกันนะทุกวันนี้มันดู
ครับ
demand supply ดูข่าว ดู story อย่างเดียวเลยว่าให้เศรษฐกิจมหภาคมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
การจะไปเก็งกำไรอะไรกับทองคำนี้มันไม่ใช่เรื่องหมูนะ
อืม
มันยากพอสมควรเพราะนั้นก็พึงสังวร
ครับ อืม
ว่าคุณไม่มีใครเป็นเซียนทองคำตัวจริงเพราะผมเห็นบรรดาบริษัทโบรกเกอร์ทองคำเนี่ยบทวิเคราะห์นี่
ครับ
เจ๊งหมดนะฮะ
ครับ ครับและนี่ก็คือคำแนะนำจากพี่โก้นะครับขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ